สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการล็อกอินนะครับ Facebook นะครับจากคุกกี้นะครับสำหรับคนที่ล็อกอินจากรหัสผ่านแล้วขึ้นว่ารหัสผ่านผิดนะครับอันดับแรกนะครับทุกคนจะต้องมีส่วนขยายนะครับผมเดี๋ยวผมจะแจกส่วนขยายให้นะครับให้ทักมาที่แอดมินนะครับเดี๋ยวแอดมินจะส่งให้นะครับผมสำหรับวิธีการดาวน์โหลดตัวส่วนขยายนะครับเดี๋ยวเราจะอัพไว้ใน Google Drive นะครับผมแล้วก็ให้ทุกคนเข้าไปดาวน์โหลดกันตามนี้เลยนะครับผมก๊อปลิงก์นะครับ Google Drive นะครับที่เราได้ส่งให้นะครับผมโอเค ก็มานะครับแล้วก็นำมาวางนะครับ โอเคครับเมื่อเราเข้ามาถึงหน้า Google Drive นะครับผมแล้วก็ให้เรากดดาวน์โหลดเลยนะครับผม โอเคครับเมื่อเราได้ส่วนขยายมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นไฟล์ zip นะครับก่อนที่เราจะนำไปใช้เราต้องแตกไฟล์ก่อนนะครับผมโอเคให้เราคลิกขวาหนึ่งทีครับแล้วก็กด อ่า extract all นะครับสำหรับคนที่ใช้เวอร์ชันภาษาไทยก็จะเป็นแตกไฟล์นะครับหรือว่าแยกไฟล์นะครับผม แล้วก็เลือก location นะครับหรือว่า drive นะครับที่เราหาได้ง่ายๆนะครับที่เราจำได้นะครับผมโอเค ผมก็สร้างโฟลเดอร์ใหม่มาอีกหนึ่งอันเลยนะครับผมแล้วก็ตั้งชื่อให้มันเลย โอเคครับ ตั้งเหมือนผมเลยก็ได้นะครับผมแล้วก็กด select folder นะครับ แล้วก็กด extract เลยนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วครับมันก็จะมาอยู่ในโฟลเดอร์ เอฟ บี Tool นะครับ ตรงนี้นะครับผมโอเค จะอยู่ที่นี่นะครับผมตรงนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับให้เราเข้ามาที่ Chrome ของเรานะครับที่เราต้องการจะล็อกอิน Facebook นะครับแล้วก็เปิดแท็บใหม่ครับ แล้วก็ให้เข้ามาที่ตรงนี้นะครับผมตรงมุมขวาบนนะครับแล้วก็เลือกส่วนขยายครับ แล้วก็มาที่จัดการส่วนขยายนะครับ แล้วก็เปิดโหมดพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ จากนั้นให้เรานะครับโหลดส่วนขยายที่แตกไฟล์แล้วนะครับ แล้วก็เลือกอ่าส่วนขยายที่เราได้โหลดไว้แล้วนะครับ โอเคนะครับส่วนขยายก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับสีฟ้าๆนี้นะครับผมจากนั้นเราก็ ปิดทิ้งได้เลยนะครับผมแล้วก็ มาตรงนี้ครับมุมขวาบนตรงนี้นะครับตรงรูป จิ๊กซอว์ตรงนี้นะครับแล้วก็กดหนึ่งทีครับแล้วก็กดปักหมุดไว้เลยนะครับ โอเคครับแล้วก็ กดหนึ่งทีนะครับผม รอโหลดสักครู่นะครับ เมื่อโหลดเสร็จนะครับก็จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับให้เราไปก๊อปคุกกี้นะครับที่ได้รับจากแอดมินนะครับผม ก๊อปมาเลยนะครับแล้วก็เข้ามาที่หน้านี้นะครับแล้วก็กดปุ่มสีฟ้าตรงนี้หนึ่งทีนะครับ แล้วก็ให้นำคุกกี้นะครับมาวางตรงช่องนี้นะครับ จากนั้นให้ติ๊กตรง Facebook นะครับหนึ่งทีนะครับแล้วก็กดปุ่มสีฟ้าอีกหนึ่งทีนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมถ้าไม่มีหน้าต่างผิดพลาดอะไรเด้งขึ้นมานะครับ ให้กลับมาที่ Facebook อีกหนึ่งทีนะครับ แล้วก็กด refresh นะครับ โอเคครับ เราก็จะสามารถเข้าเฟซได้นะครับผม วิธีการก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ไม่เข้าใจก็สอบถามแอดมินได้นะครับ